Devil May Cry.
โอเค ดีครับผม Unfennorkk ครับ แล้วตอนนี้ก็อยู่ในเกม Devil May Cry part ที่ 13 แล้วนะ ก็หลังจากตอนที่แล้วนะครับผมที่ เราได้เฉลยแล้วครับ มันได้เฉลยเรียบร้อยแล้วว่า สุดท้ายคือยูริเซนก็คือเวอร์จิลนะครับผม เป็นเวอร์จิลที่เป็น ในส่วนของปีศาจนะครับผม และดันเต้ด้วยนะครับผมที่ได้ เปลี่ยนโฉมริเบเลียนกลายเป็นดาบ ฟ้าได้เอ้ยไม่ใช่ดิ ดาบแห่งดันเต้นะครับผม เป็นดาบเล่มใหม่คือเฟี้ยวมาก ใช่ แล้วก็อย่ารอช้าครับ ไปกันต่อเลยครับผม ตอนที่ 13 ไป เลดี้สวยจัง มาแล้ว ดันเต้มาแล้วครับ 15 มิถุนายน เที่ยง 36 นาที ครึ่งชั่วโมงเลยอะ
どうにか
แหม
みんな無事みたいね。
มีคนสภาพมอมแมมมาเซียวเลยอะ นี่ไงมาละ
周りを見てくる。
ฉันจะไปดูให้แน่ใจ รอเนโรมานะครับ
おい、
เฮ้ นี่เทพเจ้าถังขยะนั่นหายไปไหน
ユリゼンはどこに消えた？目的は何だ？
ยูริเซนตามหาอะไรอยู่
クリフォトの
มันอยู่ที่ยอดของไคฟอร์ด
頂上だろ。
違う、逆よダンテ。
ยังมีทางอื่นอยู่ดันเต้
クリフォトの頂上はここからずっと下にあるわ。人間の血は悪魔の力の源。
ที่นี่คือชั้นล่างของไคฟอร์ดส่วนบน เรื่องมนุษย์คือแหล่งพลังงานของปีศาจ
クリフォトの吸った血は
ผลไม้ที่ผลิออกจากไคฟอร์ดมันคือพลังที่เข้มข้นกว่าที่เลือดมี
頂上で実をつけ、その禁断の果実は絶大な力を。
พลังของมันไม่มีใครเทียบได้
ムンドゥスもその果実を食らい魔界の王になったと
แม้แต่ มุนดัส ผู้เก่งไกลยังต้องให้มัน
V が教えてくれたわ。
วีเป็นคนบอกฉันเอง
面白い話だが今は不要だ。
ใช่เป็นเรื่องราวที่โคตรซึ้งแต่ยังไงเราก็ต้องตามหามันอยู่ดี
居場所が分かりゃいい。
よう、あんた、
โย่ นายคือดันเต้ ผู้สาวโช
ダンテだよな。
คนนั้นนี่
あ、うん、その、
ฉั
私はニコレッタ・ゴールドスタイン。
นนิโคเลต้า โก
やっと会えた。
สติน คุณมันแม่
あ、ニール・ゴールドスタインの孫なんだ。
ยายของฉันคือเนลโกสติน
あ、あんたが持ってるその銃を設計した
เธอคือช่างทำปืนอย่างเฟี้ยวเลยพวกนั้นให้นาย
ガンスミスってその、ちょっと見せろよ。
ไงที่อยู่ข้างหลังน่ะ อ๋อ
これ、ばあちゃん。
นี่ไง เจ้านี่ไง อ๋อ
うん、あんま似てねえな。
เธอดูไม่เหมือนยายเลยนะ
ああ、
ใช่ฉันค่อนข้างเหมือนพ่อน่ะ
残念ながら外見は
นี่คือสิ่งเดียวที่เขาให้มา
父親に似ちまってね。その父の研究を元に開発した。
แต่งานวิจัยของเขา ฉันซ่อมนี่ให้อะฮะ
ああ、その、
นั่นมัน
あれ、プレゼントだ。
คิดซะว่าเป็นของขวัญนะ
ほら、二人の出会いを祝して。
ในที่สุดเราก็ได้พบกันสักทีนะ
うん、受け取れ。
หมวกเหรอ เจอกัน เจอแค่เจอกันอะ เนาะ เนาะ เฮ้ย เฮ้ย เจ๊เข้ โอ้โห งอ moonwalk ไอ้เหี้ยไมเคิลแจ็คสันเลยอะ โน่โน่ โน่ โคตรเท่ <laughs>
最高。
อารมณ์ดีตลอดนะครับดันเต้
もらっとくぜ。
ฉันขอนะ
ダンテ、
ดันเต้
俺も行く。
ฉันก็จะไปด้วย
お前はやめとけ。
นายนั่งอยู่ดูเฉยๆไปเลย
おい、まだ足手まといってか。
โอ้แล้วนายเรียกฉันว่าตัวถ่วงนะ
ざけんなよ。
ไม่มีทางหรอก
力なら手に入れた。
ฉันได้พลังที่ต้องการมาแล้วไอ้นี่ไง
こいつだ。
違うぜネロ。
นายไม่เข้าใจฉันไม่ได้หมายความแบบนั้น
そういう意味じゃない。
行かせてやれ。
ปล่อยให้เขาไปดันเต้
これ以上は時間が惜しい。
เวลาคือสิ่งที่ล้ำค่าที่เราจะเสียไปไม่ได้
もう猶予はない。一刻も早く奴を追うべきだ。
เราต้องรีบ ตามมันไปให้เร็วที่สุดเลย
おい、お前も来る気か。
อะไรนี่นายจะไปด้วยเหรอ
俺には見届ける義務がある。
ฉันมีหน้าที่ต้องเฝ้าดูจนถึงที่สุด
そうか、好きにしな、ポエム野郎。
จะพูดแค่นี้ใช่ไหมพ่อนักกวี
ただしバラバラで
ฉันจะไปทางของฉันพวกนายก็ไปทางของนาย
別の道を行く。その方が効率がいいだろ。
แบบนี้แหละลงตัวที่สุดแล้ว อ๋อต้องแยกกันไป3ทางเหรอ เนโรไม่ยอมนะครับ เนโรต้องปล่อยด้วยเนี่ยแยกกันไป3ทางจริงด้วยแปลว่าต้องให้เลือก3คนสินะ โอเคนี่ไงมีให้เลือกจริงด้วยระหว่างมีเนโรวีแล้วก็ดันเต้นะผมขอเล่นเป็นดันเต้นะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าดันเต้มันเล่นมันมากอะแบบเล่นง่ายกว่าเนโรอีกครับ นะขอเป็นดันเต้นะ โอเคไปลุย ตอนนี้มีอะไรมาใหม่บ้างวะดูแป๊บนะครับ ยังพวกนี้ยังซื้อไม่ได้ข้ามไปก่อนดาสปาร่าดันเต้นี่ไง dive เป็นคลื่นถอยหลังเป็นคลื่นได้ระยะไกลเอ้ยอันนี้เฟี้ยว อะไรอะ ค้างไว้ นะครับเป็นแสงอ๋อ เฮ้ยน่าสนใจอ่ะซื้อนะครับ อ่ะท่าใหม่ dive เหมือนกันนะครับน่าซื้อ น่าสนใจครับเป็นปล่อยระยะไกลได้นะครับ หมัดอันนี้หมัดก็เดี๋ยวเขาไว้ก่อนนะครับ เหมือน โอ้เอ้ยอันนี้ก็น่าสนนะ ขอดูก่อนครับ ปืนตอนนี้ยัง ด็อกเตอร์ฟาวส์อะไรอ่ะ เฮ้ย เงาจริงเหรอเอาหมวกมา โอ้ กด RB แล้วถอยหลัง X จากนั้นโอ้ เดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวลองดู ก่อนยังไม่ซื้อท่านะครับถ้าเกิดมันเข้าท่าถ้าเกิดว่าท่ามันโอเคก็เดี๋ยวค่อยซื้อนะครับ อะไรอะ พลังเฮ้ยซื้อท่าได้ซื้อท่าดาบซื้อท่าปีศาจได้โคตรเฟี้ยวเนี่ยอะไรวะเนี่ยกด Y ไปข้างหน้าโอ้ปั่น เขี้ยวประสานเขี้ยวนะครับ โอเคเหลือ 1,000 ละจนละ โอเคดูก่อนนะครับว่ามีอะไรมาเพิ่มปะไม่มีนะ มีแค่นี้ แล้วอ๋อหมวกจะเป็นสูตรของปืนโอเคมา ว่าแต่ มัน ใช้ยากไหมวะ โอเคไปเริ่มต่อเลย
どこかで合流するだろう。
เราคงได้เจอสัก
とりあえず
ที่ข้างล่างนั่นแต่ตอนนี้ใครทางใครทางมันนะโอเคแยกกันไป3คนจริงด้วยครับ
先に進ませてもらうぜ。
ไหนลองดูสิ ไหนโอ้เป็นหมวกจริงด้วย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเอาเลดออฟมาใช้เหรอโอ้โหไม่เข้าท่าแล้วไม่เข้าท่าไม่เข้าท่า ไม่เข้าท่ากูแล้ว ไม่ใช่สิ ลงไม่ได้ <laughs> นี่ไง จะปัดลงซะหน่อยอะไรอีกวะน่ะ ตัวหาอะไรน่ะ แย่ อ๋อ อันนี้แพะ ลูซา เลีย น่าจะเป็นไฟฟ้าน่าจะเป็นไฟฟ้า สวับ ออกปฏิเสธหมวกก่อนเลยตอนนี้ ไหนดูดิอุ้ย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 ไหน อุ้ย ต้องไปฟันใช่ไหม อุ้ย อุ้ยอุ้ย ต้องไปฟันต้องไปฟัน อุ้ยอุ้ยแม่ง แป๊บนึงนะต้องรู้วิธีการสู้ของมันกัน ฟันได้เลยปะอ๋อจะฟันได้เลยนี่ไง ลงมังล่าง กูลงมังล่างกู แม่งหลบอีก เอาใหม่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่ง รำคาญว่ะ โอ้ย ว่าชุบชุบพบฟันลงมา ไปไหนอะ ปุ๊บ ลงมากูบอกให้ลงมาแม่งน่ารำคาญมาอยู่กลางอากาศเงี้ยแม่ง ไหนลองดูซิแบบ นึงนะต้องล็อก นึงนะ นึงนะได้ปะ ไม่ใช่สิ นี่แหละ โอเค ว้าย โอ้โหล่วงสั
匂うな。ここが正解ってことか。
กไกลเลย อุ้ยมาแล้วไหนลองดูดิ มา ในเวลาสนุกแล้วสิว้าว ว้าวว้าวได้เวลาสนุกแล้ววับ วับวับ วับ มีอีกปะ นี่ไงนี่ไง โหโคตรเท่เลย อุ้ยจะลืมเลยมันเกินมันเกินลืม วับ ฟุบ มึงอีกแล้วเหรอวิ่ง วับ วับหมวกรู้สึกว่าหมวกมันจะเปลืองมากเลยนะเพราะว่ามันแบบว่า มันใช้เงินอ่ะมันใช้ Red Orb อ่ะมันใช้ Red Orb เราไปทำใช้ skill มันอ่ะ ก่อนนะแล้วทำไมมันเป็นอย่างงี้วะอ๋อลืม ว้ายโนควิก อัดหน้าเต็มๆเลยวับวับ วับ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  วับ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 ตายซะ ไอโลก็ต้องแบบว่าอย่างเงี้ย วับวับอุ้ย มานี่ ลุย ไป ลุยก่อนจุ๊บ แต่ก่อนนะมันฟันขึ้นยังไงนะลืมแล้ว อ๋อลงไปข้างล่างเองครับแต่ก่อนลงไปมีของไหม มีของไหมเอ่ยไม่มีเนาะ ดูก่อนนะครับค่อยๆไปเลย ไม่ต้องรีบ บอสมันรอเราอยู่ใช่ ไม่ต้องรีบหรอก โอเคลงไปดีๆเถอะ วับ เว้ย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 แม่ง ไม่ได้ละ วับ วับ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ ไม่ใช่กูแล้ว วับ มุมกล้องเนาะ ปานอากาศเลยกู วับ วับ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 ไป หนึ่ง ปุ๊บ ปุ๊บเข้ามา ปุ๊บเข้ามาตัวนี้แม่งแรงตัวนี้แม่งแรงเลย วับหลบหลบจ้าหลบได้วับวับวับ ไหน มา ได้เวลาสนุกแล้วสิ ได้เวลาสนุกแล้วสิ มา ไอสัตว์เรียงตัวเลยมึงอะ เรียงตัว บุกทะลวง บุกทะลวง มีไหม บุกทะลวงมาเข้าไปเขี้ยวประสานเขี้ยวชิปเปอร์เอสว่ะ ชุบ วับวับชวบ วับชวบ วับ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  เอามันไม่ได้โคมแบบก่อนหน้านี้มันไม่ได้โคมแบบเมื่อก่อนนะครับ เนี่ยลางดอยก็เอาได้นี่ไงบุกทะลวงบุกทะลวง วับวับนี่ไง วับวับ หลบทำไมเรา อ้าวอ๋อ คาน เอานะ ลืมเกือบลืม ไม่ค่อยชอบหมวกมันก็อยากใช้นะแต่ มันใช้เงินอะ นะ เอ้า เอานะครับ เมื่อกี้มันควง เนี่ยมันเปลี่ยนจาก B ของดันเต้มันกลายเป็นแบบอย่างนี้แล้ว มันก็เลยไม่ค่อยชิน มันเป็นแบบดาบเล่มใหม่เลยอะมันเป็นแบบเปลี่ยนดาบ 2-3 รอบเลยแม่งก็เลยแบบ ท่ามันไม่เหมือนกันนะครับของ B ของดาบนี้กับดาบสปาร์ด้ากับ ริเบเลียนอะไปลงไปข้างล่าง
下からプンプン匂ってくるぜ、あのゲス野郎め。
นะครับ ไป ถ้าเอาให้คุ้มผมว่าเอาดาบเอาไปล่างนั่นอะเอาไปล่างที่มันมีแบบว่าล่างเต็มตัวเพราะว่านั้นนะคุ้มนี่ไง แทบไม่ได้เก็บเลยจนมากตอนนี้ 8,000 เองอะแล้วก็ซื้อละ ไป ขอดูท่ามันใหม่หน่อยนะครับผมยังไม่ชินกับดาบ มันได้ยังไง กด RB อ๋อต้องล็อกก่อนถอยหลัง แล้วก็ อ๋อ กดค้างนี่เองโอเคครับ ยังซื้ออะไรได้ไม่มากนะครับเพราะว่าตอนนี้ตังค์น้อยอยู่ ไปทางไหนต่อวะ โอเค ทางไหนวะนั่นนะครับลงทางละ นะครับ ทางไหนอ่ะอ๋อทางนี้มีหลุม ชวบ โห ขาไม่หักหรอวะดันเต้ วับ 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 วับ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  เว้ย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 แหม ไม่รอคิวเลยนะ วับ วับ นี่ไง นี่ไงเริ่มละเริ่มละเริ่มละเริ่มใช้เป็นเริ่มใช้เป็น วิ่ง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  มาดิดิ มือ แวบ มา ไปนะครับ วันวับ วับวับ แวบ วับ แหวนหน่อยดิวีด ลีดลีด วับว่า วับวับวับ วับวับวับวิแม่ง มาดิ มาเอาล่างนี้ก่อน ไป ทะลวง ทะลวงมาเข้าไปทะลวงทะลวงทะลวง ชวบ นี่ไงแยบแยบรู้จักป่ะ เฮ้ยต้องจัดการประตู วันหนึ่งนะวับ อ๋อ เว้ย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 อัดหน้าอย่างงี้ไม่เอานะนี่ก็ไม่เอาไม่เอานะ อุ้ยจุ๊บจุ๊บ มาถึงเวลาละ วันนึงนะอุ้ยอุ้ย วันหนึ่ง มา มา ได้เวลาสนุกแล้วสิ ได้เวลาสนุกแล้วสิ ไม่ได้เวลาสนุกแล้ว บุกทะลวงมาเข้าไป ได้เวลาสนุกแล้วมาแล้วนะ นี่บุกทะลวงบุกทะลวง อ้าวหมดเวลาไปไม่เป็นไร ชวบ ผมอยู่เว้ย มา ชวบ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 ผู้จบกันได้จ้ะ ชวบ จุบ วับแล้วจะชวบ วับผู้จบ ชวบ ชวบ ผู้จบกันนี่ไงกันได้ชวบชวบชวบอุ้ยแม่ง เยอะแม่งมาเยอะ มาเยอะเหรอ มานี่ วับชวบ บุกทะลวงบุกทะลวงบุกทะลวงมาเข้าไป ชวบ ชวบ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  จ้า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  อ่าฮะ ว้าจุ๊บ ว่ามึงต้องเจอระเบิดว่ะอันนึงเฮ้ยนึงเคลียร์นี่กัน ลงนะ วับ ไหนลองดูดิ อุ้ย แม่งเยอะจังวะ วับเนี่ยรำคาญที่นี่มาก อี จีเข้าไป จีเข้าไป เว้ย เว้ย เข้าไป วับ ปุ๊บกันได้ เรียงตัวสิเรียงค่อยๆค่อยๆทีละตัว เว้ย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  ไป เสียงอะไรวะน่ะ แม่งปั่นอยู่อย่างนั้นน่ะ เว้ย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 ประตูอยู่ไหนวะประตูนั่นไงประตูอยู่นู่นยุบ ก่อนขอเวลาก่อนย่าเขาว่าอยู่แม่งทำไมออกมาเยอะจังวะ วับ วับวับ วับวับ ประตูแตกหมดยังหมดแล้วใช่ไหม มา แม่ง ก็ว่าอยู่ทำไมพวกมึงเยอะจัง แม่งประตูนี่เอง อุ้ยจุ๊บแม่งปาดอีกแล้ว นี่ไงอะไรอะไรนักหนามาดิเข้ามา อุ้ยไอ้เหี้ย มาเดี๋ยวดิ มาหนึ่งนะ เริ่มละเริ่มแล้วเริ่มละ จบ อุ้ย เรื่องรำคาญที่นี่ละเนี่ยไอ้ที่ทะลวงเนี่ย ต่อแตก ไป ไปก่อนตัวแรก ตัวที่สองมา ไป มาอันนี้ดิเล็งตัวเล็งตัว ว้ยแม่งฟาดหลัง วับ วับวับวับ วับวับ วับ นี่ นี่เล็งตัว วับ ฟังนะตายหายังตัวเมื่อกี้ ตายยังตายแล้วใช่ไหม อะไรวะเสียงอะไรฟ้าช่างแม่ง นี่ไง ไม่ตายเหรอ อะไรไงปืนก็ อะไร วับ ไป น่ารำคาญมากเลย โอเคเดี๋ยวเหลือนี่ละมาลองใช้หน่อยนะครับ หนึ่งเอาล็อกไม่ได้นี่หว่า แม่ง ล็อกไม่ได้ล็อกไม่ได้ อยากลองใช้ท่านั้นน่ะไอ้ dive นะครับมันน่าใช้มากเลย เฮ้ย ไอ้เหี้ยมึงยังไม่หมดอีกเหรอ อ่ะ วับ หมดยังกูรำคาญต้นไฟฟ้ามากเลยเอาตรง น่ารำคาญว่ะเกะกะ หมดแล้วใช่ไหมไปลง cutscene นะครับอ้าวแล้วทำไมเป็น V อ่ะ อ๋อทางเชื่อม ด้วยกัน นี่ไง
まだ先は長そうだな。
สงสัยเราต้องลุยอีกไกลเลยนะเนี่ย โว้ยโว้ยโว้ย อ้าวล่วง อ้าว โอเค S นะครับผมโอเคก็ไม่มีบอสนะ part นี้โอเคก็จบไปแล้วครับสำหรับ part ที่13นะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วเจอ part ต่อไป Adios จ้า